ไปเลยบัดนี้ เรียบร้อยบัดนี้เอาไปถามเพิ่นก่อนบัดนี้ เออ อ๋อเพิ่นจะใช้อัน อ่าเฮืออยู่สามลำ นี่หนึ่งสองสาม แล้วก็ไม้มากาด อ๋อ ตอนนี้คอยอยู่ที่เมืองมุ่นนะเมืองมุ่นนี่ก็ห่างจากอ่าปักเซนี่ก็ไกลเติบนะประมาณนักร้อยไปปลายๆพุ่นนั้นพูดไปเอาเฮามาเมื่อวานนี้เฮามาทางนี้เฮาก็เลยถ่ายวิดีโอเลยบันทึกวิดีโอนะเพื่อทุกคนได้เบิ่งไป เข้าไปย่างเมืองตลาดเพิ่นบัดนี้ อ๋อ อันนี้คือตลาดเพิ่นนะ ตอนนี้มันแปดโมงปลายๆแหละแต่ว่ามันครึ้มเพราะเนื่องจากว่าฝนตกทุกคน เป็นเป็นเมืองที่สงบเงียบเลยทุกคนเลย แต่ว่าเส้นทางมาจากปักเซนี่ก็เป็นเส้นเส้นทางแดงนะ เป็นบ่แม่นทางปูยาง แต่ว่าเป็นแต่ปูยางเป็นบางม่องบางว่อนนะ เด้ สินค้านี่ก็ เพิ่นก็สิเอามาทางไทยแน่นะ อันนี้คือขอบเขตภายนอกนะ อ๋อ อันนี้เฮาย่างหอมนอกก่อนนะ หอมนอกแต่ว่าอยู่ในเขตของตลาดนี่แหละแต่ว่าเขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะโซนนี้ก็โซนขายของกินตรงไหนพุ่น เออ เป็นเมืองตั้งใหม่ทุกคน อ๋ออันนี้คือตลาดหอมนอกเพิ่น เด้อ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้คือสิแม่นขิงอันนี้ หัวขิง อันนี้คือในตลาดนะทุกคนนะเป็นเป็นตลาดสดเลย นี่เด้ เป็นสินค้าจากไข่เลย เนี่ยน้ำตาลนี่ก็ ชูรส สินค้าจากไข่ โอ้มีมีปลาทูเสือนะ มีปลาทูเลยทุกคนนะ โอ้อันนี้ปลานิลออกเลย นี่ โอ้ปลานิลออก นี่ปลานิลออกก็คือหมายความว่าคนเอามาเสิร์ฟปุ๊บแล้วก็ใส่อันนั้นไว้ เครื่องเครื่องออกไว้บ่ให้มันตาย เดี๋ยวพยางมาได้พี่บัดนี้ เอออ๋อฝนตกเพิ่นก็เลยขยังเข้ามาขายข้างใน
เอาหยังแน่
อืม <laughs> ยังรอก่อน <laughs> ยังรอก่อนเอออ๋ออันนี้มันสายแล้วเขาเมื่อมันบ่อ๋อปกติเขาเปิดจะโมงใช่เขาเขาเออแปดโมงโดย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 เออมืดเด้มืดมืดอ๋อมืดมืดอ๋อมีซาลาเปาขายพร้อมเออมีเค้กเอออ่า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 อันนี้ร้านร้านขายหมูมีอยู่สองเจ้า <laughs> เนาะเด้กันยางแป๊บเดียวก็อ้อมตลาดเพิ่นแล้ว เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดไว้อยู่แต่ว่าคนไม่ได้มาขายหลายนะเนื่องจากว่าเขาเจ้าดำหน้าบ่รู้เรื่องเขาก็บ่รู้จัก <laughs> นะทางนอกพี่ก็มีร้านขายเฝอนะทุกคนนะมานั่งกินได้นี่นี่เด้อเอออันนี้เพิ่นกินข้าวอยู่นี่กินข้าวบ่นี่โอ้ย <laughs> กินข้าวเนาะเด้ออ้าวนี่คือนอกตลาดทุกคนเลยฮะเด้โอ้ยามฝนกะสิแฉะๆหน่อยนึงทุกคนเลยอ้าวบัดนี้เฮาย่างออกทางนอกก่อนโอ้อันนี้อันเหล้าบ่นี่หรือน้ำมัน
ว่า มาซื้อน้ำมัน
อ๋อซื้อน้ำมัน
เออ
อ๋อจะมาแต่บ้านไหน
แต่บ้านสะพังนี่ละ
บ้านสะพัง
เออ
อ๋อมาซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
ซื้อเครื่องซื้อของออกมื้อหน้า
จุ อยู่อยู่พี่เจ้ากันดำหน้าบ่เห็นเห็นหน้าเนาะอ๋อโดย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 โอ้ขับรถอีต๊อกนะมาเนาะ
เออลำหน้า จ้าจ้า
โอ้ทางทางนี้นี่มีทางบ้านเจ้านี่ก็มีภูมีผาบ่
กะมีอยู่บ่หลาย
บ่หลายเนาะ
เออบ่หลาย
โอ้อันนี้รถอันนี้ต้องได้ต่อนี่ออกไปเนาะ
เออต่อ
ต่อออกข้างละสิบปลายเส้น
เออ
โอ้นี่อ๋ออันนี้ขายปลาบ่หรือว่าซื้อปลานี่
ปลาขายปลา
อ๋อมาขายปลาอ๋อปลาแม่น้ำของบ่
เออปลาหลงทอง
อ๋อปลาน้ำของโอ้ไปรถสวรรค์บ้านเฮาได้นี่นะคนคนสวรรค์บ่ไม่ได้สวรรค์บ่
อืม บ่ก็อยู่สุขุมา
เออสุขุมา
อืม
ไกลบ่จะนี่ไปสุขุมา
ประมาณสามสิบปลายห้าสี่สิบลักนี่แหละ
หาแต่ว่าเฮาต้องข้ามเฮือจะพ้นฟ้าพ้นบ่
บ่นี่เมื่อฟังนี่เลยเมื่อทางเดียวเลย
ฮะ อ๋อสุขุมาสุขุมาโอ้โดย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 นี่พี่เนาะบัดนี้อันไปทางพี่เด้
ข้ามฝากของมาทางนี้บ่สิมันตาโพ
โดย ท่าโพ
เออตาโพแล้วก็ทางเลขที่สามขึ้นไปฮอดเซแต่ว่าซ้ายตาอีฮอดที่นางลากระซังเมืองของเมืองคง
เออ เออโดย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 
ลงไปนี่เด้อ ทางฝั่งนี้
โดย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 เอา
ทางฝั่งนี่ก็เลาะลงไปเลยหน้าดอกหน้าดี
อ๋
คือกัน
วันนี้เส้นทางตัวนี้เด้แต่ทางไปใช่นี่
บ่ออกบ้านนอก
อ๋อ
น้องงาบ้านเข้มบ้านปอ
โดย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 
เข้มก็สู้ตัวนั้น
อ๋อคือวันนี้เนี่ยขั้นว่าเขาสิไปทั้งไปหน้ากระสังนี่ต้องข้ามเฮือมันบ่
อืมข้ามไปทางนี้ก็ได้
ข้ามเฮือไป อ๋อ
อืม
ต้องข้ามแม่น้ำของไปฝั่งพุ้นอีก
ข้ามคลองแล้วขี่รถเลาะลงไปเลย
อ๋อโดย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 
ตอนโค้งพุ่นติที่นางนากระสัง
อ่าอ่าดอนโคง โดยโดยเป้าหมายเฮาสิไปทางพุ้นละ
บ่สิเมื่อเมื่อ
<laughs> แต่ว่า เออ
บ้านนี่ก็เฮ็ดอยู่สุขุมาว่าสิแม่นบ่
เออโดยโดยโดยเออแม่นอยู่ไปเล่น
เก็บข่าวเหรอ
เอออ่ะไปหาเล่นไปหาเล่นนะเที่ยวอ่ะอันนี้ขอบเจอเพิ่นเพิ่นชื่อคอยอยู่บ้านนี่ <laughs> มื้อนี้ก็คือว่าแหละสิไปหน้ากระสังแต่ว่าเฮาก็ต้องได้ข้ามเฮือไปพุ่นนะอันพันค้าอันรถ ข้ามเฮือนี่เท่าไหร่เคยข้าม
จ้าคงก็บ่ได้เที่ยวทางนี้เฮิงแหละเอารถส่วนตัวไปว่าหรือว่าจั่งใดรถจักรหรือรถใหญ่
อ๋อ โดยเอารถส่วนตัวไป เอารถใหญ่ไป
รถใหญ่ก็สิแพงหั้นแหละบ่ได้หลักแสนพู้นแหละ
<laughs> โดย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 อ่ะขอบเจอขอบเจอขอบเจอเอาเฮาไปเองทางพุ้นบัดนี้เฮาไปข้ามเฮือไปทางพุ้นนะแต่มีฮู้ว่าค่ารถเท่าไหร่ละค่ารถเท่าไหร่ครับก็ต้องได้ข้ามไปแล้วเพราะว่าเฮากลับคืนไม่ได้เด้ทุกคนเลยคือคือมาบ่ได้คือจะเห็นหูว่าเส้นทางมันเป็นนั่นเลิศนั่นเลิศนะกะเฮากับข้ามีฮู้เฮาก็ถามไปบ่นี้แหละทุกคน <laughs> ทุกคนอันนี้คือเมืองมุ่นหรือเมืองมุ่นและประโมกนะอันนี้คืออ่าในเมืองของเพิ่นนะ นี่เราขี่รถค่อยๆเลาะไป ทางหน้าเนี่ยจะเป็นอ่า เป็นเป็นท่าเรือแต่ก็รถใหญ่ขึ้นไปได้ว่าซั่นแล้วก็ข้ามคลองไปทางพุ้นนะ เฮ้ย ได้ฮอดแล้วนี่ นี่ฮอดท่าเรือเพิ่นแล้วนี่ โอ้โหท่าเรือเพิ่น เฮามีฮู้ว่าเป็นบ้านเพิ่นนะ ว้าวแม่น้ำของขึ้น โอ้โหทุกคน ว้าวเอาเราลงไปถามเบิ่งก่อนว่า มันเป็นอะไรแล้วไปข้ามมองเลอบัดนี้นะ เอ๊ะ ฮอดแล้วทุกคนเอ้ย ฮอดวันนี้แหละเป็นน้ำของกว้างได้ซ้ำมันมุกดาหารสวรรณเขตพุ่นแหละ แต่ว่าข้ามไปเมืองพุ้นเนี่ยคนมีรู้จักว่าไปทางเรือ แล้วใช้เฮือเยื่อซำเลอที่จะบรรทุกรถนี้ได้นะ เบิ่งอันนี้แม่นท่าเหือเพิ่นบ่หรือจังไดนี่วะโอ้โหเป็นเป็นหานที่แบบชมวิวได้คักเลยนะอ๋อโอ้อันนี้แม่นทางลงอันท่าบักบ่อ๋ออ๋อพุ่นเนาะโดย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 โอ้อันนี้บักทุกคนอันนี้รถจักรละข้ามนี้นี่รถจักรข้ามนี้นี่อ๋อว้าวกว้างกว้างว่ะ
จะอยู่รถที่
อ๋อรถจักรนี่ข้ามนี้เพราะทางนี้มีมีสะพานหรือขัวข้ามนะตัวนี้นะ
บ่บ่ให้เราไปหรอกมันยากบ่ชัดมันยากไปบ่ได้
อ๋ออย่างนี้เนาะโอ้ไปบนนี้เนาะอ๋อมีมีมีคันไดขึ้นเวลาอันไปนี่โอ้ไปพ้นอันอ่าเท่าไหร่รถใหญ่นะ
ฮะ
ข้ามไปพ้นรถใหญ่เท่าไหร่
เท่าไรบุรถใหญ่
รถใหญ่ว่ะ
โดย
บ่แม่นห้าสิบพัน
อ๋อวันนี้จะขั้นเพิ่นจะข้ามไปได้หรือว่าขั้นเดียวก็ข้ามไป
คันคันเดียวมันเขาคัน
เขาเหมา
คันคันเดียวเขาเมาถือแสนหา
อ๋อแสนห้าหมายความว่าต้องเลยทาคันมันราคาถูกก็ต้องทาหมู่
แม่นแม่น
อ๋อทาหมู่
หลายคัน
โดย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 อันนี้เจ้าข้ามไปฝั่งพ้นนี่เนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้รถจักรเท่าไหร่
รถจักรนี่
ตัวสามสิบ
โดย
คันเดียวสาม
อ๋อสามสิบพัน
เออ
กว้างจักจักอ่าลักนี่จะนี่ไปฮะ
ว่ามันลักเครื่องอยู่บ่
ลักเคิงเนาะอันนี้เมืองยังอยู่พุ่นนะ
มันโค้งว่ะ
ตัวนั้นมันถึงกับเมืองโค้ง
อ๋อคือกับเมืองโขง
แมนตัวนี้นี่เมืองงุ่น
อ๋อ อ๋อเมืองมุ่นเมืองมุ่นและประโมก
แมนเมืองน่ะบ่
อันนั้นเมืองโขง
เมืองโขง
โอ้โดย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 
แต่ว่าขึ้นแข้งเดียวกันแข้งจำปาสัก
แข่งแข่งจำปาสัก
แมน
โดยโดยโดยอ่ะเพิ่นข้ามไปบัดนี้
เออ
โอ้อ้าวอันเจ้าอันอันนั้นว่าเจ้าข้ามเพื่อตอนนั้นบ่
คอยข้ามเบื้องนี้
เฮือใหญ่นะบ่
แมน
อ๋อบัดนี้บัดนี้เปิดจังโมงไอ
ใส่
เปิดอ่าบริการในจังโมง
ห่วยเพิ่นก็เริ่มแต่หกโมงเช้าหกโมงแลงตอนแรกนี่ก็หม้องหกโมงครึ่งนี่แหละบ่ทันมืดเพิ่นก็ปิด
อ๋อ หาหกโมงแรง อ๋อ
ปิดกันว่าเราอยากตั้งต่อก็มันราคาพิเศษอีก
โดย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 
แม่น
วันนี้นี่รถนี่จะขั้นจังเต็มจังเต็มบักนี่
เฮ็ดโอ้รถตัวนี้นี่มันใหญ่บักใหญ่บ่
รถ บักใหญ่โดยโดย
โอ้มันหาหกคันพุ่นเนาะ
อ๋อ
แม่น
โอ้บริการอ่าหกโมงเช้าถึงหกโมงแรงเนาะ
แม่น
อ๋อโดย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 เรียบร้อยเอ้อ้าวแล้วสบายดีสบายดี <laughs> อ้าวอ๋อเดี๋ยวตำหลักก่อนเอามาทุกคนเอ้ครับอ่าเฮ็ดเอ้ อ้าวเรียบร้อยบัดนี้ เด้อ้าว ป้ายรถจะป้ายรถจะประซักอ่า อ๋ออ่าปิ้งปิ้งทางนี้อ๋ออันรถรถรถสูงเด้ ไปเลยบัดนี้ เรียบร้อยบัดนี้เอาไปถามมันก่อนบัดนี้เอ๊ ไปถามมันก่อน อัน สีข้ามไปพุ่นนี่อยู่วะ
ตามได้รถเจ้า
ได้รถคอยอยู่ทึ่ง ขั้นเท่าเลย
กัน
ท่านท่านเดียวแสนหา
ฉันกันเดียวแสนหา
อ๋อคำเป็นท่ามู่มู่มานำปุ๊บละ ขั้นเท่าไหร่ คันมีมู่
เจ็ดพันเจ็ดสิบห้า
เอาใจสิบห้าอาจจะเป็นขั้นนี้ก็ลงมาแล้วนี่ โอเคเอาค่อยไปเอารถก่อนได้สะ
ได้ได้ได้
โดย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 เอา โอเคคันเจ็ดสิบห้าพันเดี๋ยวคันนี้ลงมาแล้ว อ้าวน่าจะโอเคนะ น่าจะโอเคนะเดี๋ยว อ้าว เพิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นสัญญาณมือ โอเคบ่ โอเคบ่ โอเคบ่ไอ้โอเคบ่ โอเคเราบอกไปเลยว่าซั่น เอ้ไป เอาไป นี่ โอ้พอได้เปรียบอยู่ พอได้เปรียบอยู่ โอเคเพิ่นจะมีเจ้าหน้าที่เพิ่นอ่าหมุนตีนมันไว้ อ๋อเพิ่นเพิ่นเพิ่นจะเอามันกระล็อกนี่ขึ้นไป มันก็อาขึ้น อืม คือสิมีจากสองขั้นเท่านี้นะ อันอันนี้อันนี้ไฟพุ่นป่ะ
แม่
มามามาตอนนี้
แม่
อ๋อโดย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  อันนี้บอลเพิ่นบังคับเฮือนะ อ๋อเพิ่นจะใช้อัน อ่าเฮืออยู่สามลำ นี่หนึ่งสองสาม แล้วก็ไม้มากาด อ๋อ โอเค อันนี้คันนี้คันนี้อาจจะ อะไรคันนี้คันนี้ เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นจะมานำบ่ เดี๋ยว อ๋อนะฮะห้องเคิงอะนะห้องเคิงห้องเคิงจักรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาคันนี้มาก่อนนะคันนี้มาก่อน เอ เอ มาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยเอ้ยเยี่ยมเอ้ยนี่เอา เอาไปแล้ววันนี้ เอ อ๋อเรียบร้อยบัดนี้ ผู้ขับเฮอนี่ อ๋อโอ้คันนี้อีกบัดนี้ คันนี้อีกเอาวะสิเพิ่นสิเอาบ่บัดนี้ <laughs> เอาวะ โอเคเอาเอาเอาสินะเพิ่นบอกเอาเพราะว่าอีกคันนึงน่ะ อีกคันนึงมาพอรถเฮือกำลังสิออกไปนะ นี่เรียบร้อยบัดนี้จึก นี่ อ่าอ๋อ เด อ๋อไปดีเนาะ
ข้างในเป็นโซ่
อ๋อมันจะมีโซ่เนาะ มีโซ่แล้วก็ใส่ใส่ใส่กระแลดใส่ตะละบี อืม เฮ้ยในมือทุกรถได้จะขั้นประมาณหกคันบ่
หกเจ็ดพัน
หกเจ็ดคันอ๋อ อืมบัดมือนึงได้จากเที่ยว
กล้าบ่ได้
อีก อีกตามเนาะมีรถแล้วก็ไป
นี่รถไปสาม
อ๋อ บัดนี้อันน่ะ จักโมงหาจักโมงเปิดใช้บริการ
แม่นเลยตั้งสี่ชั่วโมง
โอ้ถ้าว่ากลางคืนนี่ก็มีราคาอาจจะขยับขึ้นไหม อ๋อจากเจ็ดสิบห้าพัน
จากเออ
แสนสี่ <laughs> หรือแสนห้า อ๋ออันนี้มามามาได้ใช่ใช่ อ๋อเอาเอาเอา ถือว่าลำบากเลยการมาพอทั้งนั้นมีมีมีขัวเลยเขาจะต้องใช้เหือหรือกำปั้น เลยอัน อันนั้นเป็นเหือน้อยเลย เหือน้อยบางทีกันอ่ามีรถจักรรถหยังขึ้นไปเด้ โอ้โหทุกคน อันนั้นก็เป็นโก๊ะกลางดอนเลย ถามเขาเจ้าว่าประมาณว่างสามบ้านเนี่ยอยู่นะฮะเนี่ยเป็นดอน ดอนนี่ก็ตัวนี้ก็ยืนออกมาประมาณว่าง อ่านะ ห้าร้อยเมตรหรือเจ็ดร้อยเมตรนะจะมีเกาะตัวนี้ จะมีดอนตัวนี้ โอเคห้าสิบพันเนาะ
โดย
ปกติว่าเจ็ดสิบห้าพัน
คันสองคันแม่นเจ็ดสิบห้าคันเพียงสามคันขึ้นไปคันละห้าสิบ
พันมีสัก อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจห้าสิบพันขอบเจอขอบเจอ
ได้
รถคอยจะได้เปรียบเพราะว่าคอยจอดทั้งกลาง ทั้งหมู่ทั้งข้างสามคนนะ อ่าคนเทพท้าแล้วบ่เนี่ย นี่ไป โอเคบ่บ่เนี่ย อ้าว เราทาเพิ่น โอเค เพิ่นรอทาแล้ว นี่บัดนี้ โอเคนี่ นี่เรียบร้อยบัดนี้ทุกคนเลย ว้าว เอา รถคันอื่นๆกับเพิ่นสิมาตำลังเฮานี่ อันนี้จะไปสู่เส้นทางสู่เลขที่สิบสามใต้ ลงไปปูนแหละ อ่าตัดคอนเดอร์เพลงนะ นี่อ่าบ้านเดี๋ยวนี่เนาะ นี่ ตกก็เลยมีสะดวกกับการถ่าย วันนี้เฮาก็สิเดินทางต่อนะทุกคน อ่าเดินทางกันลำบากหน่อยนึงเนื่องจากว่าฝนตกนะ อ่าพักวิดีโอไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วมีเพลอแล้วพอจะอัปเดตให้ทุกคนเด้อเบิ่งไปฮอตซิเลอร์ซิเลอร์กันเนาะทุกคนเนาะเอาไปก่อนพี่น้องเลยบ๊ายบาย